โอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่ ไปคุณเอมี่คำถามต่อไปได้เลย
ต่อไปเลยไม่เป็นการรอช้านะคะ เกมอะไรดี
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
อ่ะเสียเวลาเสียเวลานะคะเอาเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณเอมี่
แล้วก็ใครที่มีกะทิอร่อยดี มารับเลยค่ะนะใครที่มีกะทิอร่อยดีนะคะ
อ่า
ด้านนี้มีไหมโอ้โห มาอย่างเร็วมากค่ะ นี่เลยคุณแม่ไหนโชว์ให้ดูหน่อยโอ้โห
นี่นี่
หมดไปเท่าไหร่คะร้อยสี่สิบบาทได้เสื้อหนึ่งตัวนะคะ คุณแม่โอ้โหคุ้มมากนะคะ
คุ้มคุ้ม อ่า
นี่เลยเห็นไหมว่าง่ายมากเหลืออีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวเราไปด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะด้านหน้าจะได้ไม่น้อยใจ
อ่าคุณเอมี่ มีใครรู้ไหมคะว่าปีนี้อร่อยดีแจกอะไร
ใช่ค่ะ ปีนี้อร่อยดีมีแคมเปญด้วยนะคะแจกอะไรเอ่ย
เอาข้างหน้า เอาข้างหน้า
แจกอะไรคะปีนี้เรามีแคมเปญ
แจกอะไรนะคะ แจกอะไรคะ แจกยังลูก เสือแจกตอนนี้
เสื้อแจกตอนนี้แต่ว่าเรามีแคมเปญแคมเปญ
แจกเสือมาเสียเป็นเศรษฐีน้ำเขาอยู่บ่แจกยังลูก แจกกะทิ จ้ากะทิก็แจกค่ะไม่กินแจกวันนี้ มีบอผู้ใดที่ตอบใส่ยกมือบอ
มาเลยจ้ะแจกอะไรคะแจกทองค่ะด้านนี้ได้ไปเลยค่ะนี่นี่นี่ได้แล้วนะคะเร็วมากตอบเร็ว
คุณแม่ มามาคุณแม่มาเชิญเชิญคุณแม่เอา เอา คุณแม่ไม่ทันอีกแล้วอะ
ใช่ คุณแม่ไม่ทันไม่เป็นไรพรุ่งนี้เจอกันภูเวียง
อ่า
ไปไหม
ไปไหมพรุ่งนี้เจอกันภูเวียงเอาละแจกเสื้อเสร็จแล้วคุณเอมี่ขาฝากกิจกรรมของเรากันก่อนปีนี้
ไม่ไป ไม่ไป ใช่ค่ะโอเค
ใช่
2567 ค่ะซึ่งหัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับแคมเปญอร่อยดี
อร่อยดี รวยทะลุสิบล้านแจกสอง
รวยทะลุ 10 ล้านปี 2 แจกทองทุกภาคทั่วไทย
แจก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ทุกแจกวันที่
วันที่สองธันวานะคะ
ภาคอีสานเฮา
เราเริ่มแจกวันกันวันที่สอง
เออ ที่
ใช่
ธันวาคม
รายการ
ด่วนเพลงชิงทุน
ดวลเพลงชิงทุน
ช่องวัน 31 นะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เวลา เวลา
หกโมงเย็น
ถึงถึงหนึ่งทุ่มตรงนะคะไปติดตามได
18 นาฬิกาเปิ้ดทีวีไปเลยพ่อแม่พี่น้องขาบ้านเฮาเดอทุกวันพุธเปิดเลยภาคอีสานมาจับเจ็กทุกวันพุธกับคุณพ่อขาวันพุธเปิดโลดค่ะทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ นะ
อย่าลืมซื้อกันที่อร่อยดีนะคะฉลากด้านหน้าภาษาไทย
ใช่ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ ส่งไปที่ตู้ปน
แปดเก้า
89 ปนบางเสาธงนะคะ 10570
ใช่ค่ะ
หรือจะมีอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้ว
ใช
ใช่
่สามารถติดตามได้เลย
ส่งไปตามนั้น จ้ะอ่ะขอเสียงปรบ
หรือว่าร้านค้าทั่วไปก็ได้แจกเลย
ขอเสียงปรบมือให้ MC ทั้งสองนะจ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณทุกได้เชื่อได้ใจครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณถาวรพร้อมกับลูกๆเพิ่นเด้อคุณพ่อถาวรวงคำนะครับพร้อมกับลูกๆเพิ่นที่จ้างสอนแพงมือนี้มากเพิ่นบอกว่าโอ้มักเด้มักพี่น้องมาเบิ่งหลาย เอาอีกสะบ่เพิ่นว่า เสียงปรบมือให้พอถาวรอีกกันได้นะฮะอย่าพี่น้องอย่าได้เอา ใจใหญ่ได้พอคอยเนาะ <laughs> อ่ะวางอยู่เนาะขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ประสานงานทุกท่าน ขอบคุณทีมงาน รถแมคโครวันนี้จอดถ่ายอยู่ทั้งพี่นะครับกันไปกันมายันมันลำบาก ขอบคุณ.